ความเชื่อของชาวลาหูดำที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือเขามีความเชื่อว่าถ้าหมูเนี่ยตกลูกมาเป็นเพศผู้หรือเพศเมียทั้งหมดนะ
อืม เพศเดียวกันหมดเลย
จะไม่ดีเขาจึงต้องทำพิธีนี้ขึ้นมาค่ะ
โอ้
นี่เป็นบรรยากาศของการทำพิธีส่วนหนึ่งนะคะที่นำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความแปลกแต่เกิดขึ้นจริงของชุมชนชาวเผ่าลาหูดำบ้านลูกข้าวหลามอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะนี่การทำพิธีนี้เรียกว่าการเรียกขวัญจัดขึ้นก็ต่อเมื่อหมูที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ออกลูกออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียทั้งหมด
ครับ คือส่วนใหญ่มันจะผสมกัน
ค่ะ
ถูก
มีตัวผู้บ้างตัวเมียบ้าง
แต่เนี่ยมันเป็นเพศเดียวกันทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกและเป็นเรื่องที่ไม่ดีซึ่งคราวนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเพศผู้ทั้งหมดเลยค่ะชาวบ้านก็เลยมองว่าจะต้องทำพิธีเรียกขวัญแล้วล่ะเริ่มต้นด้วยการล้มหมูหนึ่งตัวเพื่อทำพิธีพอล้มหมูเสร็จชาวบ้านก็จะทำอาหารแล้วเข้าไปทำพิธีเรียกขวัญในห้องที่เรียกว่าอือซาก็คือจุดตั้งเทียนเพื่อทำพิธีตามความเชื่อในจุดนี้แหละนะคะ
เออ อา
หลังจากนั้นทุกคนก็จะนั่งทานข้าวด้วยกัน
ครับ
พอถึง2 ทุ่มก็จะเข้าไปทำพิธีในห้องอือซาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
รอบนี้ถ้าทำพิธีเสร็จก็จะนำเทียนในพิธีเนี่ยไปยังบ้านของผู้นำศาสนาเสร็จแล้วก็จะนำไปที่บริเวณลานจะคึ
ครับ
แล้วก็จะพากันเต้นที่ลานจะคึต่อไป
อา
พอเต้นเสร็จนะ
ค่ะ
ก็จะนำเทียนแท่งนั้นแหละเทียนเล่มนั้นแหละกลับไปที่บ้านที่ทำพิธีแล้วก็ทานข้าวร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จพิธีนั่นหมายความว่าทำพิธีกันเรียกว่าจะทั้งวันทั้งคืนแ
อืม
นะ
ทบจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อแล้วก็เป็นพิธีกรรมของชาวลาหูดำที่อำเภอปางมะผ้าต้องขอบคุณคลิปความรู้เรื่องราวของวิถีชีวิตดีๆแบบนี้จากคุณ
ค่ะ
SOMPOCH KHOT LO ไป้ตามต่อได้เลยใน
โอ
TikTok ช่องนี้นะคะ
ครับ